โอเลี้ยง
ฮะ
ปล่อยให้ลุงชัยกับเจ้าของสวนเขาคุยกันไป
เออ
แอบมาขโมยเขากิน
โอ้ยนี่มากินครับโอ้ยบ้านผมบ่มีกินจังซี่
เดี๋ยว
มันบ่อุดมสมบูรณ์
บ้านคุณอยู่ไหน
คนอีสาน
คนอีสาน
ครับ
เอาแล้วเรียกผลไม้นี่เหมือนกันไหม
มันจะต่างกันกับอีสานกับภาคกลางผลไม้จะเรียกไม่เหมือนกัน
เอาเหรอ
ครับผม
อย่างฝรั่งเนี่ย
ฝรั่งนี่บักสีดา
บักสีดา
ครับ
อ๋อ
บักสีดา
แล้วสับปะรด
สับปะรดบักนัด
บักเขียบ
น้อยหนา บักเขียบนี่ของผม
<laughs>
คุณต้องบอกน้อยหนาสิ
บอก
เฮ้ย
คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
นะ
แล้วสัตว์นี่
สัตว์นี่ก็เรียกเหมือนกันอีสานบ้านผมนี่สัตว์นี่เขาจะเรียกต่างจากภาคกลาง
อ๋อ
หรือคุณก็เรียกมาอีสานเหมือนกันเนี่ย
คือกัน
อย่างจิ้งจก
ขี้เกียม
จิ้งจกเขาเรียกขี้เกียม กิ้งก่า
ขี้กระป๋อม
คางคก
ขี้ขันคาก
ลุงชัย
ขี้เหนียว
เอ้ย
เดี๋ยวสองคนนี่แอบมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ แล้วได้ยินอะไรแวบๆเมื่อกี้เนี่ย ใครขี้เหนียว
ไม่เปล่าครับเขาบอกว่าผมบอกว่าไอ้ชายเพื่อนผมครับ
เออ
มันขับรถสองแถวครับ
อ๋อ
เหนียวขี้เหนียว
ถึงว่าเมื่อกี้ที่เราไปตามหาเขาไม่เจอนี่แหละนี่แอบมาทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อแอบมาดูว่าลุงเอกนี่ใช้หนังสือพิมพ์แบบไหนห่อทำไมไอ้ฝรั่งถึง
ไม่ใช่อะ จะขโมยกินแล้วคุณเต๋อนี่เขาจะกินนะเขาบอกไม่อะไรมันจะกินได้หรือยังอะไรพวกเนี้ย
จะห่อ
ฮะ
ระยะเวลาเท่าไหร่ที่เขาเริ่มห่อแล้วอีกนานเท่าไหร่มันจะกินได้
ก็สัก30 วันก็เริ่มห่อได้
พอมันเริ่ม
30 วัน
จากเป็นดอกที่มันบานดอกออกมา
ครับ
พอ30 วันก็เริ่มห่อ
ครับ
จริงๆจริงๆอย่างนี้ก็เริ่มห่อแล้วสิ ต้องกี่วันถึงจะได้กิน
2 เดือนครับ
อีก2 เดือน
รออีก 2 เดือน
อีก2 เดือนถึงทานได้
ครับ
แล้วโทษครับถ้าเกิดผมจะมาซื้อที่สวนนี้มาได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับ
ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วพี่ชัยส่งไหนครับเนี่ย ตลาดสี่มุมเมืองพี่เอกส่งไหนครับ ตลาดสี่มุมเมืองตลาดปากคลองตลาด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปนะครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
แค่กำแพงแสนก็หมดแล้ว
เห็นไหม
แค่กำแพงแสนก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ทำไมขายดีอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมจะขายไม่ดีของเข้าอร่อยของเข้าดีจริงๆ
โอ้ยเขาคนอีสานเว้ย
แมนบอแล้วไปซื้อไว้เห็นยัง
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของเซียนปลูกฝรั่ง
ครับ
สิ่งที่เราเห็นคือผลผลิต เริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมดินใส่ปุ๋ยจนมีการพรวนดินนะครับ
พี่เอกพงศ์ครับ สวนพี่นี้ตั้งอยู่ที่ไหน หมู่บ้านอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับพี่ครับ
หมู่ที่ 7 ตำบลลังพิกุลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับติดกับมหาลัยเลยครับ
ติดกับมหาลัย
เกษตรศาสตร์
กำแพงแสน
กำแพงแสน
เบอร์โทรศัพท์
0812943647 ครับ
อ๋
เป็นไงบ้างพี่เอกพงศ์ โอ้เห็นแล้วชื่นใจนะ นี่คือผลผลิตโอ้โหนี่ดู
เดี๋ยวฮะ นี่ผลผลิตหรือผลฝรั่งครับ
โอ้ยฝรั่งมันผลิตออกมาเป็นแบบนี้แล้ว นี่ ถือไว้ก่อนเลยเดี๋ยวจะรู้ว่า นี่คือคุณค่าของคำว่าอินทรีย์นี่แหละนะ อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้ว
เดือนครึ่ง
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 45 วัน ต้องพิสูจน์แล้ว
ลูกค้าเขาไม่ต้องไปไกลแค่อำเภอกำแพงแสนเนี่ย รถกระบะคันใหญ่ๆไปแป๊บเดียวหมด ตัดเช้าขายบ่ายเย็นหมด นี่คือเอกลักษณ์ของเอกพงศ์
พี่เอกพงศ์ครับ วันนี้หลายคนที่ดูรายการเซียนเกษตรเนี่ยเริ่มรู้สึกติดใจแล้ว จากผลผลิตที่ได้ออกมาสร้างรายได้มากมายอย่างนี้ อะไรคือแรงบันดาลใจ
ก็ผลผลิต
พอมันได้ออกมาแล้วมันชื่นใจ
ถ้าทำไม่ได้ดีก็ท้อ
ถูกต้องครับถ้าทำแล้ว
ได้ดีก็ทำไปเรื่อย
ๆเอาละครับเรื่องราวของสวนฝรั่งของพี่เอกพงศ์ที่รางพิกุล อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมคงมีเรื่องราวให้ท่านได้ติดตามกัน และสิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ เรื่องของ ภาวะการปรับดินกับการใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เราจึงได้ผลผลิตที่รสชาติกรอบอร่อยแบบนี้ นั้นถ้าเผื่อว่าใครสนใจหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับติดต่อกลับเข้ามาเราจะรู้ว่า วันนี้เราจะเดินทางในทิศทางที่ ต่างประเทศเองก็สนใจเกี่ยวเรื่องของคำว่าเกษตรที่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน
ครับ
แน่นอนนี่คือการสร้างอาหารปลอดภัยกับพี่เอกพงศ์เราเอาละครับ เราสามคนขอบคุณอีกครั้งนะกับความเมตตาปราณีของพี่เอกพงศ์เรา
ครับ
แล้วโอกาสหน้าอย่างไรเรากลับมาเจอกันใหม่เนาะ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
วันนี้รายการเซียนเกษตร และเราสามคนล่ำลาไปพร้อมกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ ขอทุกท่านมีความสุขโชคดี ร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพบกับรายการ
เซียนเกษตร
ก็ต้องขอเจริญพร ยามที่ เราตั้งแต่เด็กๆมาจะเห็น ผืนนาอันสวย สวยงามเขียวขจี แล้วสิ่งที่เห็นแล้วมันเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะฉะนั้น คำว่าเกษตรกรก็หมายถึงเกี่ยวกับการทำอะไรก็แล้วแต่ทำเกี่ยวกับธรรมชาติอยู่แล้ว สิ่งที่มีทุนนิยมเข้ามาหรือว่าจะมีระบบอะไรเข้ามาให้ทันยุคทันสมัยแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราใช้คุณภาพยังไงนั่นเอง พูดง่ายๆว่าใครรู้คุณภาพของเกษตรกรไทยเขาจะรู้ทันทีเขาอยากที่จะ มาบริโภคอยากที่จะมาซื้อขายกับเราอย่างแน่นอนเพราะนั้นอาตมาอยากจะฝากไว้เป็นเครื่องเตือนสตินะครับในการที่ให้ท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติอยู่ในการรักษาคุณภาพในการที่จะประกอบสัมมาอาชีพในหลักของเกษตรกรไทยนั่นเอง